มาถึงสถานที่แล้วค่ะ จะประดับแบบนี้นะคะทุกคน จะเป็นที่ระลึกอีกที่หนึ่งที่ให้เราได้มากราบไหว้บรรพบุรุษนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ของรัฐบาลนะคะ ที่สร้างให้เกี่ยวกับทหารผ่านศึก อาจจะมีทหารผ่านศึกแล้วก็มีทั้งตำรวจทหารข้าราชการที่ทำเพื่อชาตินะคะ ก็จะมาไว้ที่ตรงนี้ให้เราได้ระลึกถึงนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ประดับประดาด้วยธงชาติค่ะ ก็มีหลายประเทศนะคะ ชาติของแต่ละประเทศก็มีค่ะ เดือน 10 วันที่ 3 ก็จะเป็นเริ่มเข้าสู่วันไหว้นะคะทุกคนคะ เรียกว่าซูซอกนะคะ แล้วก็วันนั้นก็จะมีการกินโซ่ผยอน หรือว่ากินต๊อกนะคะทุกคนเนี่ยเราก็จะขึ้นไปตรงนั้นนะคะ ไปไหว้คุณปู่ค่ะ เดินขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคน บริเวณตรงนี้ ตรงนี้ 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 กว้างมากเลยนะ เดินไปนู่นสุดหูสุดลูกหูลูกตา เดินไปด้วย เหนื่อยไปด้วย สูงมากค่ะทุกคน แล้วก็ปู่ก็อยู่สูงขึ้นไปชั้นสุดค่ะ เดินไปค่ะ แต่ละขั้นตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ คนก็มาไหว้ก่อนจะถึงวันนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนู้นก็มีทางให้รถขึ้นนะคะสำหรับคนที่แบบเดินไม่ไหว ผู้สูงวัย ก็จะมีรถรับส่งให้นะคะ เหมือนรถสนามกอล์ฟค่ะ ไปแบบรอบๆเลยนะคะทุกคนค่ะ ขึ้นมา
여기서는 음식제
แล้วก็ข้างล่างนะคะ แบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็เป็นเสาค่ะ เป็นภูเขาใหญ่มากๆ มาถึงสถานที่แล้วค่ะ มาไหว้คุณปู่ค่ะ ก็มีคนมาไหว้แบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเป็นอาหารไม่สามารถวางไว้ได้ค่ะ ขอไหว้คุณปู่ก่อนนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า